สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเป็นจังไดเนาะสำบายดีบ่ครับผมเนาะเอาก็ผ่านไปแล้วครับผมงวดที่ผ่านมาบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับลาวพัฒนาของเซียนไต้หวันเด้อพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่เขานะครับผมเพิ่นก็ฝากขอโทษมาครับผมเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเพิ่นว่าครับผมแนวทางสิแหละครับผมเนาะมันก็มีเขามีหลุดพี่น้องครับผมเออ นะทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงคือกันพี่น้องกับพิจารณาหลายๆนะครับผมเอางวดนี้ขอแก้ตัวว่าสันเพิ่นว่าครับผมเนาะกับลาวพัฒนาเซียนไต้หวันงวดวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมาแล้วครับผมตามนี้นะครับผมเนาะเอาผู้ใดว่ามีเลขถึกใจกับบ่ครับผมเนาะนี่ลาวพัฒนาเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมเนาะยี่สิบแปดมิถุนายนหกเจ็ดพี่น้องเด่นงวดนี้สองตัวเหมือนเดิมครับผมหกกับห้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นหกกับห้านะครับผมชุดสองตัวบนล่างพี่น้องครับผมก็จับให้อย่างละสี่หางนะพี่น้องเนาะสองตัวบนล่างครับผมเนาะตามนี้ครับผมหกสามหกสี่หกห้าหกเก้า ห้าสามห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าอีกสามตัวครับผมชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อสามหกห้าหกห้าเก้านะครับผมเนาะนี่กับลาวพัฒนาเซียนไต้หวันนะครับผมเนาะขอแก้มือว่าสันพนว่างวดนี้เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตรงใจชุดใดครับผมขอให้ปังๆเรื่อยๆกันครับผมพี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับผมมักตัวใด ถ้าตรงใจชุดใดจังสี่เขาก็เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อคอยเอาไปลงทุนกันเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนี้นะครับผมเนาะส่วน เด่นงวดนี้ก็เด่นหากับหกครับผมสองตัวคือเก่าเด้งๆไปโหลดผู้ใดมักโหลดมักอย่างก็ล่องเอาไปเบิ่งครับผมพิจารณากันไปเรื่อยๆครับผมเนาะผมจะมาลงให้ไปเรื่อยๆอยู่ครับผมบ่แม่นว่าบ่เข้าแล้วก็บ่เอาลงมาลงบ่แม่นครับผมเพราะว่าแนวทางสิละมันก็มีเขามีหลุดนะพี่น้องเนาะอ่าอยู่นำพี่น้องนั่นละพี่น้องที่เบิ่งเอาที่เอาไปเฮ็ดจังไดที่เอาไปเป็นแนวทางบ่หรือบ่เอาไปก็บ่เป็นหยังครับผมก็เบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้ครับผมบ่หรือว่าเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะผมก็มีหน้าที่เอามานำเสนอพี่น้องเอาไปไว้ เป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะผู้ลงแนวทางกันสิละมีแนวทางดีๆเตือมันเข้านะครับผมเตือผู้มีผู้มักเตือมันถึกใจกันจังซี่เนาะก็มาลงให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาเขาบ่เข้าก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่รู้เพิ่นก็บ่รู้คือกันแค่เป็นสูตรคำนวณกันแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้นะครับผมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะก็ขอพี่น้องเฮาปังๆเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนที่เก่าครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับผมที่สำคัญให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อมีเงินใส่บ่ขาดมือนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมพี่น้องครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปก็จะเป็นของเซียนกทมครับผมกับเขาดีแล้วครับผมแล้วก็ ชุดของผมคือกันนะครับผมเนาะเอาฝากไว้ครับผมจะมีเนาะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดขออภัยหลายๆครับผมเนาะบางที่พูดอาจจะบ่คล่องอาจจะบ่เพาะปานใดกะ แบบนี้แหละครับผมเนาะบ้านๆครับผมกะบ่มีความรู้อย่างมากมายครับผมเนาะบ่มีเครื่องมือดีๆคือเพื่อนดอกครับผมเนาะถ่ายแบบบ้านๆให้พี่น้องเฮาเห็นแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับผมเอาขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ